พี่มันทั้งบ้านแหละมันเปิดแล้วมันขาดเนี่ยอย่างชุดเนี้ย เปลี่ยนไปปุ๊บขาดเปลี่ยนไปปุ๊บขาดผมเลยถอดหลอดออกหมดเลย
โอ้ยตอนนี้ไม่มีหลอดเลยเหรอพี่
ใช่มันขาดมันเนี่ยพี่ผมเปิดให้พี่ดู
มันกระพริบปั๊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 บ
ใช่มันที่ป๊อบแล้วไปเลย นี่วันนั้นผมนั่งอยู่หน้าบ้านเปิดไฟหน้าบ้านปุ๊บปุ๊บหัวหลอดร่วงมาเลย พี่พี่ถึงอันนี้
เอาง่ายๆอาจจะเกิดจากการจ้ำมากกว่า จ้ำหลุดหลวมหรืออะไรมากกว่าอย่างเงี้ย ต้องหาจุด
ไม่ถ้าสมมติว่า ผมตัวนั้นก็ใช้ไม่ได้ เนี่ยผมก็ไล่เปลี่ยนในล่าสุดเปลี่ยนตัวนี้ตัวนี้ พี่ชาย
เนี่ยครับพี่มาดูพี่
อ่า
เนี่ยครับ จุดที่ที่คือเรามองไม่เห็นเนี่ยแทบจะไม่ได้ล็อกครับเนี่ยหลวม
อ่าฮะ
เนี่ยบางทีเนี่ย มันไม่เข้าล็อกเลยเนี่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 ย
เหรอพี่เหรอ
spark อ่ะขาดคือผมต้องวายใหม่หมด
ครับ
เนี่ยหลายจุดเลยเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยใช่หมดเลย ปัญหามีแค่นี้ ไม่ต้องไปตอนนี้ที่ผมเห็นคือปัญหามันอยู่แค่นี้แหละ
ครับ
เวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยเสียบไม่เข้าล็อกอ่ะไปไปโดนตรงท้ายมันอ่ะ
ครับ
เออเวลาล็อกแน่นแล้วไม่ยอมขยับดูว่า
ผมก็ไม่กล้าญาติญาติที่เดือดด้วย
มันแน่นไหม โอเคตามนี้นะเดี๋ยวผมแก้ไขตรงนี้ให้
เออ ครับ
ไล่ทุกจุดให้เลย
โอเคพี่เอาเลยโอเคครับ
น่าจะจบได้ หลอดก็น่าจะแก้ปัญหาได้ด้วย คือเกิดจากการหลุดหลวมที่ผมพูด
แต่อันเนี้ย
หน้านี้
ผมนะ
โอ้โห ไม่ได้ล็อกข้างบนเลย
กางเกงมาใส่ให้มันสิ
โอ้โห ล็อกข้างบนเลย
นี่ไงเนี่ยนะว่าไปอย่างเงี้ย
จุดนี้ใช้ได้ จุดนี้ใช้ได้
นี่มันก็อาร์กันช็อต
ใช่ เนี่ยดึงออกได้เลยทุกตัวเลยเนี่ย
เออ
มันก็อาร์กอะครับ ที่ผมเห็นอาการนะครับ เนี่ยเนี่ย
น่ะ เออไอ้มันเสียบไว้เฉยๆเองเลยน่ะ
<laughs> ใช่ครับ แล้วผมเนี่ยละลายหมดแล้วเนี่ย มาดู ถ้ามันอาร์กเนี่ย
ใช่
ตัวนี้จะละลายเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่
ดูสายเนี่ยจะเห็นละลายเลยเนี่ย สายเนี่ยละลายเนี่ย
เออ
เออเมื่ออาร์กจนละลาย ต้องไวลิ่งสายนี้ใหม่ นอกนั้นสายใช้ได้หมด มันร้อนเลยแหละพี่
ก็มันไม่แน่นอ่ะนะมันก็
ด้วยประมาณนั้นพี่
ยุงกัดหัวเมื่อคืนเนี่ยเราน้องเล็กอะ มันไม่กัดคนโตแล้วมันกัดเด็กนะแม่เนาะ
กัดแก้
เนื้อเด็กมันเยอะมาก
ในปลายเต้นได้ตั้งสี่สิบ
ปลาเส้นท่าไหน เส้น หืม ทะลึ่งเลยนะ เนาะ
สี่สิบสิบล้านอยู่
อืมวิ่งไปสามตัวไอ้เจวิ่งตามไปสิบล้านหกปึ๊บ
แบบ
เออ
ก็ตั้งใจป่ะ
เลน
ตั้งใจ ไอ้ปลายไอ้ปลายเดินไปปะไปซื้อแม่งหมูไปซื้อร้านหมูเลยเจงไปซื้อร้านหมู แม่เนาะไอ้ยืนพูดอ่ะ เกมไปซื้อเอาหมูกันว่ะ เป็นแม่มันไม่ใช่อะไรหรอกผมว่ามันอ้วน
มันไม่ทำเดี๋ยวก็
ไปไหน
ที่บ้าน
อย่าเพิ่งไป
มันมีน้ำไหลอยู่ในบ้านด้วยไง
ดื้อแล้วดื้อแล้ว
ไม่ได้อ้วน
เอาแมวก็ยิงเอาแมวมาก็ยิง
เออ
โอ้โห
แรงยัง
เอา
เออ มันต้องอย่างนี้สิ
เนี่ยกูโดนน่องไก่รู้เรื่องเลยพันกว่าร้อยกว่าน่องเนี่ย หาตัวไม่มีด้วย
น่องละแปดบาท